เชิญเลือกคำถามเลยครับ คำถามนะครับ ในวิกฤตภัยแล้งเช่นนี้ คุณมีวิธีการรณรงค์ให้คนไทยประหยัดน้ำอย่างไร
ที่แพมมี่มาประกวดในวันนี้ แพมมี่อยากจะเป็นกระบอกสุญญากาศในการรณรงค์ค่ะ การประหยัดก็เช่นการไปดูคอนเสิร์ต เทยแฟร์เฟสติวัลคานิวัลแห่แหนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ปีนี้เต็มที่โชว์เสร็จพรุ่งนี้ลดความตายโหงก็จะไม่เสียดายชีวิตแล้วค่ะ และก็เต็มบ้านไปด้วยแขกรับเชิญไม่ว่าจะเป็น อ๊อฟ ปองศักดิ์ ฮายอาภาพร โรสศิรินทิพย์ แกงส้มธนทัศน์ เจินเจินบุญสูงเนิน และเสนาหอยค่ะ ขายบัตร ยี่สิบเก้า สิงหาคม Thaiticketmajor ทุกสาขาค่ะ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ ผู้ชายไม่ได้ให้ซื้อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ได้บัตร ยี่สิบห้า ใบถ่ายรูปโชว์ได้ค่ะไม่ว่า